แบบ อร่อย เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าชอบ New World หรือ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แฟร์กับพี่กรณ์จะพาทุกคนไปลองกินพายที่ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของเวลลิงตันเลย แค่เวลลิงตันเท่านั้นนะคะ ที่เขาบอกว่าพายร้านนี้ต้องไปกินต้องไปลองต้องไปดูปกติพวกเราลองชิมพายแบบละแวกเวลลิงตันแล้วก็คือมีร้านที่ถูกใจ ส่วนร้านที่เราถูกใจอ่ะก็เป็นร้านที่อยู่ใน New World คล้ายๆแบบ feel food court มีอาหารขายอะไรเงี้ย เราชอบพายที่นั่นมาก โจพายจะมาชนะเลิศร้านพายที่พวกเรากินอยู่ประจำกันหรือเปล่า ใครนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่นิวซีแลนด์ก็ต้องกินพายให้ได้ไปแล้วก็ฝนตกบ้างเล็กน้อยประปราย อากาศข้างนอกวันนี้ก็จะมีความแบบเย็นๆหน่อย แต่ไม่ได้ถึงขั้นหนาวมาก น่าจะเย็นมาจากแบบฝนตก พี่กรณ์พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมอะไร
พร้อมกินไง
บ้านเราอยู่ซอนดอนนะคะ ร้านโจพายจะห่างจากบ้านเราประมาณ
10 นาที
10 นาที อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านเมืองของคนที่นี่นะคะ ด้านขวามือค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ จะเป็น park มานั่งเล่นนั่งชิลกับเพื่อนๆได้เลย ก็ถึงแล้วนะคะ ไปสั่ง เพราะฝนตก ข้างนอกฝนตกเวอร์ มาก มีติดไอ ถึงแล้วค่ะทุกคนโจพาย
มีกาแฟขายด้วย
ร้านหน้าร้านตอนนี้ก็เปียกแฉะไปหมดเลย
ไม่ต้องซื้อไปกลับบ้าน
นะจ๊ะ
ไม่มีที่นั่ง
เออไม่เป็นไรค่ะ เรา take away ได้
ก้าวเข้าไปก่อนเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปกันดูว่าที่ร้านมีอะไรบ้าง โอ้ มีสเต็ก and mushroom นะคะที่เราจะสั่ง
Anything else today?
โอ้ทุกคนมันยืดอย่างนี้เลย เลิศค่ะ คือหนึ่งคำของเขา นี่ของชอบเราเลย เหมือน New World เลย ชื่อ New World ป่ะ มาเล่น มีความหอมพริกไทย แต่เจ้าไม่ได้สเต็ก blue cheese ใช่ปะ
สเต็กบวกชีสบวก hash brown ไม่บอกเขาหน่อยว่าคืออะไร
ก็ไม่ได้แย่นะ แต่แบบจืดๆไปหน่อย เนื้อนุ่มมาก แต่เห็ดแม่งไม่เยอะเท่าเนื้อ น้ำมูกจะไหล <laughs> กลับบ้านอิ่มแล้ว
มือ
เนี่ยฝาก
ไปกันเป็น steak and cheese ที่สั่งไป อร่อย แล้วก็แต่ว่าชอบ texture ความกรอบของแป้ง pastry รอบๆ มันกรอบกว่าร้านโจพาย ร้านโจพายมันกรอบกว่า
ร้าน New World ที่เราแบบเคยไปลองกินนะ แล้วเมนูเดียวกันเลยอะ ส่วนตัวให้คะแนนก่อนละกันว่าให้โจพาย 8.5 เหมือนกัน ถือว่าให้เยอะอยู่นะ 8.5 ให้เท่าพี่กรณ์ ส่วน New World ที่เราเคยไปกินมาเราให้ไปเลย 9 ซึ่งนั่นหมายความว่า โจพายยังไม่ชนะ New World Fairy นะคะ เศร้าใจ เป็นพายที่เรากินเป็นประจำ เรียกว่าแฟร์ดีกว่า พี่กรณ์ก็กินนะ แต่นางก็แบบไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น ส่วนเราก็คือชอบเลเวอร์ ที่นี่ก็จะมีพายชิ้นใหญ่มากแก แล้วอร่อยมากของโปรดเราเลย ออเดอร์ พาย mushroom เหมือนเดิมนั่นเองเนี่ย กัดไปไม่เจอเห็ดอะทุกคน คือเจอแต่น้ำซอสเราก็รู้แล้วอะว่าแบบมันเลิศอะ ตัวนี้เนื้ออาจจะไม่ได้นุ่มมาก แต่ถือว่าเนื้อดี